วางสิ แม่บัดนี้กว่าทีคือบ่บอกแม่ข่อยวาจั่งสิแม่นั่นเด้น้ำใส่น้อล่างก็เลยว่าจัง
เออ
เออ
ซี่
ครับ
เออเนี่ยความฝันนี่นี่ละ
ฝันจะต้องวัดบ่ติ
เออฝันต้องหวดแต่พอไหวหมาแย่งเรามาก็เลยฝัน
ครับ
เออก็บ่สูนบ่หยังให้แกดอกเล็กน้อยสองอันนั่นก็ว่า
อืม
ลูกหลานเจ้าของ
ครับ
เอา
ก็เลยว่าเอ้ยคือสิเอา
เอาบัดนี้ ก่อนที่วันพระนี่ ฝันเอียงกับว่าเขามายกป้ายขายที่ให้
ก่อนที่
เออ
อะนะ
บ่อันนี้คือยกป้ายนี่คืออันเขาเจ้าไปสีเขาคนที่ตากเขา
โอ
อ่า
บัดนี้เคียงสีเขานี่
้
อันแต่ว่าบอกเล่าก้นหวานบ้านขอเลยตีใส่
เออเออ
418
อ่า418
เออ
ได้หน่อยได้หน่อย
เด็กน้อยสองคนบักนี้มันขี่แปดตนแปดโต
อ่า
เออ
เนี่ยบักอยู่ทั้งซ้ายมือข่อยนี่มือหนึงมันก็ตั้งกินตั้งกินขี่เจ้าของนี่ตั้งเล่นแปดเต็มโตมันเลยเสียผ้าบ่นุ่ง
เออ
อืม
อ่า
เออบัดนี้แปดทั้งเสียขาวข่อยแปดทั้งสินขาวข่อย
อ่า
ข่อยเลยว่าโอ้ยกูสิเฮ็ดจังไดน้อกูสิไปหาน้ำใส่น้อล่างข่อยเลยว่าจังซี่
อืม
บัดนี้ข่อยเลย ตีใส่ข่อยก็เป็นน้ำซี
ครับ
อืม
เออเด็กน้อยก็หนึ่งผู้ชายก็ตีเป็นหาเป็นหกคือเก่าเด้
ครับ อืมอืม
อ่า
เออ ข่อยตีข่อยเป็นสี่
อ่า
เออ
อืม
บัดนี้ มันขี่แปดตัว
อ่า
อืม
แปดเต็มตัวมันได้ทั้งกิน
อืม
อ่า
ข่อยเลยตีใส่418
อ่า
เด็กน้อยบ่ใส่เสื้อผ้าติแม่
บ่ใส่จักคน
ไอ้ยะ
กำลังหัดยางขอจูงแขนเขายางสันเด้นี่
อืม
เออ
อืม
เออจูงแขนเขายางมาลูกมามามา เลยวางซี่
อืม
จูงแขนยางมันเลยขี่แตกบักอยู่ทางซ้ายมือนี่
อืม
ข่อยประจับมือขวามันบ่
ครับ
เออมันเป็นมือซ้ายมันเพิ่นว่างมันนี่มันก็เลยขี่แตกมันเลยเล่นขี่เจ้าของทั้งกิน
อืม อืม
เออทั้งกินขี่เจ้าของ
เด็กน้อยน่ะ
เออ นั่นละ สิมาหลอนกูตัวใดอีกน้อก็คิดว่าอยู่ดอกหว่า
อืม
เพราะเพิ่น
คือว่าหลายงวดแล้วแม่4งวด5งวดแล้ว
เออพ่อใหญ่
ปาด
พ่อใหญ่ไหวกับอันมหาเฮงเรามา
อืม อืม
อืม
อัตพัดออกรถคันนี้มาละ
อืม
เออ
เออเนี่ยรถคันใหม่นี่
เจ็ดงวด
ออกป้ายแดงเลยน่ะ
เออ
ปัดโธ่
ไป นี่ละออกมานี่
เจ็ดงวดแล้ว
ปาด
อืม
วังหนึ่งหันข่อยบอกเพิ่น546มันมาออก
เออ
อืม
6 6 4มัน 6แอม4
เออ
อ๋อ
เออข่อยเลยว่าคันแม่น6ข่อยบอก6 6นี่
เออ
4เนี่ยก็สิผู้ซื้อน้ำก็สิถือโตโตดอยู่
อืม
เออ
เขาได้แค่สองตัว
ข่อยเลยเออ ข่อย
อืม
แต่จะ
เลยว่าหาผู้ชายเป็นหาเออเป็นหาเพิ่นก็สิใส่รถเพิ่นว่ารถคันนี้คืองามแท้
เออ
บ่งามจังได้ล้างมาใหม่ๆว่านนี่ข่อยเลยว่าจังซี่
โอ้ได้ซื้อทั้งที่ได้ซื้อทั้งรถ
เออซี่ใส่ เออ
ปัดโธ่
เออรถคันนี้ซื้ออีหลี
เออ
เอา
เออแต่ว่าทีน่ะบ่ทันซื้อ
อ่า
ไอ้ยาว่าสิ
บัดนี้
เออ
ซื้อไปซื้อ
ฝัน
เอา
สิซื้อ
งวดนี้
ฝัน
ที่ปลูกอ้อยติ
ว่าติ
เออก็เลย
เออฝันว่าสีซื้อที่งวดนี้
เออบัดนี้ อันนี้คือตีออกมาแล้วแมันบ่เด็กน้อยขี้แตกนี่
อืมเออ เออ
ตีใส่418
อืม
เออ
บัดนี้ ก่อนสิเข้าวัด
เออโค้งสุดท้ายเนี่ย
ก่อนสิเข้าวัดนี่งวดสองนี่งวดสิไปน้ำวันที่หนึ่งนี่ละ
เออ อืม
อ๋อ
บัดนี้เข้าเจ้าหน้าทงนี่น่ะ
อืม
หน้าพ่อใหญ่
อืม
ทุยกับหน้า อันกับผัวกับเมียเพิ่นเมียเพิ่นชื่อว่าอันไม่ล้วน
ครับ
อ่า
อืม
ผัวเพิ่นชื่อว่าทุย บัดนี้เข้าเจ้าสีขาวแต่ว่าบ่เห็นรถสีขาวดอก
ครับผม
อืม
เออ
ก็เจ้าลาดปูนไว้นี่ไฮหน้าไฮหนึ่งนี่ก็เจ้าลาดปูนไว้
อืม
หมด ก็เจ้าสิตากเขา
อ่า
อ๋อ
บัดนี้ลงสีหน่อยคือลงสีหน่อยมุข่อยนี่แหละเลยได้ไปตั้งอยู่กันหมองล้านเพิ่น
ครับ
อ่า
เออ
บัดนี้เขาเจ้าเลยว่าสิสีเขาลองเบิ่ง มันอันนั้นบ่มันสิเป็นเม็ดดีบ่จังซี่นะมันแห้ง
อืมอืม
งามบ่เตือ
ไปมันสิงามบ่หั่น
อืม
เขาเจ้าเลยใส่หม่องอันมักกะบะมันเต็ม
เออ
ข่อยเลยเอามือไปกอบลงมาว่างไว้นี่
อ่า
บางพื้นปูนนี่
อืม
เข้าดิ
เขา
อ๋อ
ข่อยก็เลยตีใส่ นี่ข่อยบ่ได้ตีดอกแต่ว่าข่อยนุ่งสูทสีเขียวจังซี่ล่ะ
เออ
เออเออ
กางเกงก็เขียวเสื้อก็เขียว
อืม
ก็เลยย่างมาหอบเขาลงเนี่ยย่างมาหอบเขาลง
อืม
บัดนี้ เขาเลยมีป้าย
อ่า
เขาเฮ็ดป้ายไว้
เออ
ครับผม
ป้ายสีขาวเด้อแหละแต่ว่าเลขอยู่หั่นมันเป็นเลข
เออ
2กับเลข1แต่ว่าเลข2นี่มันสิขอดหัวเป็นสองสั้นเลยเด้
โอ
เออเออ
สิเฮ็ด้มาเป็นนี่นี่ก็นี่ขีดหนึ่งนี่ขีดหนึ่งเป็นสองสั้นเป็นเลข
เออ เออ
อ่า
2เลข 1ก็เฮ็ดเป็นสองสั้นคือกัน
เออ เอ
โอ
อื้
อ
ม
นี่ละไปแล้วเอ้าสิมาตัวกูตัวได้อีก
อ่า
ได้ความฝันเด้
อืม
เออเออเออ
ได้ ความฝันกะวายเด้ยืนเบิ้งน่ะยืนเบิ้งป้ายน่ะ
ครับ ครับ
สิมาตัวกูตัวได้อีกเนาะ
อืม
กูว่ากูสิบ่ซื้อ เลยว่าจังซี่
อื
เลยว่า
ม
นี่ละนี่ละ ว่า21น่ะ
เออ
ก็เลยมา
เห็นป้ายเขายกไปให้เบิ้งคือ 21
เขายก
อ
21
เออื
ม
บัดนี้เขานี่ก็เลยมาตีใส่เอ้ามึงบ่แม่นนี่94 95ได้ว่าคันแม่นสองมือก็สิเอาสองใส่เห็น
อืม
อ๋
บ่
เออ
ออืม
สองก็สิสอง
เออ
สองหยังหมู่เจ้าว่า
เออ
นี่สองมือนี่หอบเขาลงมา
อ่า
เออ
ว่างไว้นี่ว่ามันเต็มเครื่องอันกระบะหน่อย
ป๊าดรถไถรถไถกับป้ายแดงแล้ว
เออ อืมอืม
<coughs>
รถไถกะ
ป้ายแดงแล้ว
ป้ายแดงแล้ว
บัดนี้
อืม
อยากได้ที่ปลูกอ้อยอีก
อ่า
อยากได้อยู่นั่นล่ะแต่ว่าในความฝัน
อืม
ไอ้ยา
เขาสิขาย200,000
เออ
เขาสิขาย200,000 12 ไร่
เออ
เออ
เขาสิขาย200,000
เขา
ก็เลยพาพ่อใหญ่นี่ไปเบิ่ง
เออ
ป้าเฒ่าไปเบิ่งก็ได้ว่าจั่งซี้
อืม
เออ
ไปเบิ่งมันเป็นหน้า
อืม
คือพื้นสาดเท่าไหร่ล่ะ
เออ
สี ยาวๆไปเขียวอาลาดไปหุ่นล่ะ
อืม
หญ้าคือเข้าตกกาแต่ว่าบ่แม่นกามันเป็นหญ้า
เออ
อืม
เขียวไปตะแปลงเพิ่นสิขายนี่ล่ะ
ไปเห็นมาแล้ว
ในความฝันเห็นมาแล้ว
ไอ้ยา
ก็เลยว่าเฒ่าเจ้ามักบ่
เออ
พอดีละก็ได้วาจั่งสิ
อืม
พอดีละ เฮามีรถไถเอารถไถดุดเป็นคู่แท้เอา
เออเออ
หน้าบ่มีคู่แท้มันเป็นแปลง
หน้า เป็นหน้าเป็นเดินดูสิ
เป็นเดินเป็นเดินแต่ว่าเป็นแปลงยาวอาดลาดเขียวไปคือเฮาปลูกหญ้าปลูกมันอันกาไว้นี่
เออ
อืม
นะตกกาไว้เขียวตะหอมหมองคนสิขายนี่ล่ะ
อืม
อืม
12ไร่นี่ล่ะ
อืม
โอ้
อย่างว่าไปพากันไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง เออ
เขาบอกว่าหน้า12ไร่สิขาย200,000เอาบ่
เอาบ่
เออ
เออ
ก็เลยถามกันกับผัวเอาบ่เท้า
เออ
ผู้นั้นเลยว่าบ่เอากระสร้างแล้ว
เออ
เออ
ว่าซั่นว่าบอกไปแห้งแล้วแม่ว่าซั่น
เออ เออ
เฮ้ย
อืม
ขายหาไสได้ถือปานนี้ว่าจังซี่ผู้ชายผู้นั้นว่า
เออ เออ
บอกบ่แห้งเลยติ
เออบอกแพงละถือปานนี้
บอกไปแห้งแล้วแม่บ่เอากระสร้างแล้ว เพราะว่าข่อยเว้าพ่อใหญ่นี่ฟังพ่อใหญ่นี่ว่าเลขหลายตัวจักสิซื้อตัวใด
เออ เออ
เออ
ข่อยเลยมาฝัน
อืม
เออเขาก็เลยไปให้แคนๆเลยคือ 12กับ21
เออ เออก็นี่ล่ะแต่ว่าคนละเออ
เอาบ่ว่าแต่เขาจนถามมาทำไม
แต่ว่าเราคนละเทียผู้นี้ไปก่อนผู้นี้ฝันเมื่อวานนี่ผู้
เออ
เออ
ไป สิขายหน้าให้นี่
เออตอนนั้นล่ะเขาเป็นการย้ำเลยว่าทำไมเลข 12 สิเอาบ่
เออเพิ่นก็คือจังเพิ่นย้ำคือจันเด้เออคือเพิ่น
เออ
อืม
ย้ำแต่ว่าเว้ากันกับพ่อใหญ่นี่ว่า
อืม
โอ้คือหลายตัวแท้เฒ่าว่าซั่นได้เงินใส่ซื้อ
อืม เอ
นะว่าเพิ่น
เออเออเออ
อ
ว่าบัดนี้ข่อยเลยมาฝัน
เออเออ
เออ
ออกจากวัดมาข่อยเลยมาฝันเนี่ยนี่มา
เออ
ย้ำแล้วโค้งสุดท้าย
เว้ากับพ่อใหญ่นี่
เออ
นี่ติ
เออ
เออ
ข่อยเลยว่าโอ๊ยคันพ่อใหญ่ไหวกลับมาหายแห้งมากกว่าก็สิเว้าความเก่านี่ล่ะเฒ่า
อืม เออ
เออ
ก็เลยวาจั่งซี้ข่อยสิท่องไว้เกินข่อยย้านข่อยลืม
เออ
เออเออ
ข่อยว่าจังซี่เออ
อ่า หน้า12ไร่นี่ให้แล้วเอาบ่
เออหาสิขายให้นี่เอาบ่
อื ม
เออเอา
เออ
อ่ะ
บาดนี้เอาบ่เอา
เออเอาบ่ว่า
เอาบ่ไปน้องอ่ะ
เอา FC เอาบ่ครับ FC
ซั่นว่าเออ
เ
ครับผม
อัน
ออ
ผู้หนึ่งเลยว่า
หน้า 12ไร่นี่เอาไหม
ผู้ชายผู้นั้นเออผู้ชายผู้นั้นเลยว่า
ป้ายยกขึ้นให้21 กะยังบ่ทันได้ว่าจังไดอยู่
อืม อืม อืม
เออ
บาดบอกว่า ฝันย้ำอีกว่าหน้า12ไร่สิขายให้นี่เอาบ่เอาแค่200,000ซ้ำบ่
อืม อืม
แพงซ้
บ่แพง
เพิ่นเคยแจกสามตัวเด้พี่น้อง
ำเออ
อืม
เคยแจกสามตัวเนาะ
ฟังคักๆเด้อครับ
อืม
FC ครับผม
เคยแจกสามตัวได้สิบ่หมานอีกบ่แม่นงวดนี้
เออ ตัวแม่เสมอย่ำๆที่สุดนี่คือ
แต่ว่าข่อยบ่ซื้อดอก
อืม
ข่อยบ่ซื้อ
12กับ 21 แม่นบ่แม่
บอกได้ซื่อๆ
ข่อยบ่ซื้อแต่เขาพรรษามาข่อยมีแต่บอกเพิ่นข่อยบ่ซื้อบอกแต่พ่อใหญ่นี่
อืม เออเพราะว่าแม่ซื้อ
โอ้ก็ยังแม่นเนาะ
อืม
แม่ซื้อบ่ซื้อมันก็เลยแม่น
ข่อยว่าข่อยบ่ซื้อ อืมข่อยบ่ซื้อข่อยว่าจ้า
แม่นบ่แม่ โตย่ำๆคือ1221นี่แม่นบ่
จ้าจ้า
พอเขามาบอกถามว่าเอาบ่บ่เอาก็สร้างแล้วขายถูกบ่นี่
เขามาย้ำเด้ บ่เอากระสร้างแล้วบอกแล้วแหม
เอ
บ่เอากระสร้างแล้วบอกแล้วแหมหาไสได้ถือปานนี้เขาว่าจังซี่แหม
อ อ้าวครับผมเอาฟังมาตั้งโดนแม่เสมอนี่ย้ำคือ 2112 นะครับเด้อ
ปา ด เอาง่ายๆว่า ชุด418เนี่ยเป็นฝันต่องวด
เออ
จ้าต่องวดแต่ว่าก็อย่าถิ่มเด้อ
เออ อืม เออ
อืมบัดนี้โค้งสุดท้ายมานี่120นี่
แต่ว่ามัน
อืม
เออ
โอ้คือมาตรงใจแต่120นี่วะ
เออ
อา
เอา1221เป็น 120คือ
อ๋อ
นา12 ไร่ 200,000
เออเพิ่นสิขาย
เอาบ่
เอาบ่
200,000 เอาบ่
ถ้าเป็นพ่อพ่อเสียวบ่อ๋อ
ห่วยอยู่ไสล่ะถามหาพลเดือนนี้
ไอ้เหี้ย
เออก็เลยว่าบอกพ่อใหญ่นี่ว่า
เออ เออครับผมเอาโศกโศกมันมันลำลำด้วยนะครับเด้อสิครับผม
เจ้าเอาบ่เฒ่าเจ้ามักบ่ อยู่กองน้ำตัวนี้แม่
จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องโค้งสุดท้ายหาโชคหาหมาเนาะ
อืม อ้าวครับผม
จ้า กะ
ผมสุดท้ายของแม่เสมอครับผม
กะยายเสมอกะบ่ได้ว่าฟันธงดอก
ครับ
ครับผม
พ่อแหละ
เอาง่ายๆว่า
อืม
คนเคยหมานสามตัว
ว่าไง สามตัวแต่พุ่นน่ะ445พุ่นน่ะเออ
เอ้
อืม
544พุ่นน่ะ
ยปัดโตปัดโตปัดโต
<laughs> ใหม่ ที่แรกที่แรกพ่อใหญ่ไหว
อืม
มา
ชุดต่องวดพี่น้อง FC จะเป็น148เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มาโค้งสุดท้ายก็สิเป็น120กับ21ส่วน
จ้ะ
541นี่
ตัวมัก
เลขชอบ เห็นบ่
เคยถือก
เคยถือ
เลยมัก
นี่ละเงินแสนแตก
อืม บัดนี้สองตัวนี่เน้นแขนๆเนื้อๆเน้นๆก็คือ21หางเดียวพอหรอ
แมน
แต่ว่ามันจะมีหาหนึ่งกับ11ผู้ใดมักนำก็จังเอานำเพิ่น
แมน
จ้า
แม่นบ่แม่
จ้า
อืม
แต่ว่าอย่าถิ่ม51เด้อ
ฮะ
51เด็กน้อยผู้ชายมันเป็นหาเด้
เออ
เออ
เด็กน้อยผู้ชายเป็นหา
อืม
อืม
เอาง่ายๆว่า
อืม
สองตัวจะมีหาหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวนึงเนาะ
น้ำหา จ้า
อืม
อืมฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องหาโชคหาหมานนะเพิ่นจะได้
อืม
โอ้รอไปแดงบ่เนาะ พี่น้องเจ้าหน่อยสิซื้อที่อีกแล้วเพิ่มอีกแล้ว
จ้า
เออ
เพิ่นละลูกเต้ามาแต่
เมืองนอก
เมืองนอกพุ่นละแต่เขามักก็จะให้เขาซื้อ
แต่ลูกเต้าก็ไปเมืองนอกก็จักสิเอาเงินใส่ไสล่ะพี่น้อง
จ้า งั้นก็ไว้น้ำมื้อนี่ละแจกพี่แจกน้องน้ำมื้อนี่ละ
<laughs> เออ
แจกพี่น้องป้องไปมื้อนี้ละ
บ่อึดบ่งไว้ดอกเงินเนาะ
เออ
จ้าบ่อ
คนบุญคนท่านืพี่น้อง
ดขอแต่หาให้มาเถอะ
อืม
อืม
ขอแต่หาให้พี่น้องแอดมินเพิ่นถือกนำ
อืม้ เอาง่ายๆว่าตั้งแต่เข้าพรรษามานี่บ่ซื้อจักบาทเลยติ
บ่ซื้อบอกแต่ผัวซื้อผัวบ่เสียข่อย
บ่ซื้อสั่งอย่างเดียว สั่งอย่างเดียว
ให้ผัวซื้อ
แต่ว่าก็ถือมาตลอด
ซื้อมาตลอด
บ่ถือจังหวัดมื้อหนึงล่ะมันบ่บน
อืม ออกบ่ตรง
ตรง
อือ
บ่ถือจัง
ตรงแล้วบ่ มั่นใจข่อยไหม
เออ
บ่เชื่อเมีย
ข่อยคุ้มมาสั่นคุ้มให้ซื้อนี่คัน
เอาตารางไหม
เออ
นี่แหละบ่เชื่อเมียเป็น
เอาตาราง
ข่อยศูนย์คือหยังนี่
เออ
ว่าตั้งแต่ข่อยเว้าหลาย
บัดออกมาออก
เออ
อ่ะ
46
หาโชคหาหมานพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของ
บนมาเลย
เอา
แม่
ก็ได้58ล้านอยู่บ่แม่นติ
เสมอเนาะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ตั้งแต่64นั่นล่ะ
โตได้แต่46ของพี่
ไม่ได้ซื้อ
เออ
เออ
ถ้าแค่นั้น
แสดง
ซื้อ
นะ
ว่ารถคันนี้มาให้โชคตลอด
เท่านั้น อืม
อืม อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า
หาโชคหาหมานพี่น้อง FC
ให้เพิ่นได้
ก็โปรดใช้วิจารณญาณเอา
ติดตามให้เพิ่นได้นำให้ได้กินได้ทาน เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ
ครับ อ่ะ